สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ผมก็ทำคลิปนะในหมวดนี้นะครับเรื่องของมงคล38ประการซึ่งผมมองว่าเป็นธรรมะที่มีประโยชน์มากนะสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าท่านจะเป็นคนที่สนใจประพฤติปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้สนใจประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะบางท่านรู้สึกว่าชีวิตผมไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรอ่ะนะทำไมผมต้องไปประพฤติปฏิบัติธรรมนะผมยังไม่อยากออกบวชบางคนยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่นะ ว่าประพฤติปฏิบัติธรรมหมายถึงว่าผมใกล้จะบวชแล้วอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วไม่ใช่นะ คนประพฤติปฏิบัติธรรมอาจจะสามารถอยู่เป็นชาวบ้านฆราวาสนะยังเป็น พ่อคนแม่คนนะยังมีคู่ครองยังมีแฟนได้นะเพราะว่าธรรมะพุทธเจ้าเนี่ย นะครับค่อยๆลาดเอียงนะจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจากต่ำไปสู่สูงอ่ะนะธรรมะมีระดับเป็นขั้นๆไป นะยังไม่ต้องรีบร้อนนะครับนะโอ้โห นึกว่าศึกษาธรรมะนี่โอ้โหทีเดียวนะ3 เดือนนี่บรรลุธรรมไปเป็นพระอรหันต์เลย มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะ บางท่านที่มีบุญ วาสนาเก่าอันนั้นก็อนุโมทนาบุญกุศลด้วยแต่ก็บางท่านไม่มีก็อย่าไป นึกคิดจินตนาการไปเองนะแหมนึกว่าโอ้โหถ้าปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยโอ้เดี๋ยวละทิ้งหมดเลยนะไปบวชเสร็จปุ๊บบรรลุอรหันต์ทันที3 เดือน3 ปีบรรลุอรหัตผลเลยประมาณนี้ อันนั้นอาจจะเป็นการนึกคิดจินตนาการนะประเมินผิดพลาดไปก็ได้นะเพราะฉะนั้นผมจึงมาชวนคุยธรรมะที่เป็นธรรมะชีวิตประจำวันจริงๆนะธรรมะที่ใช้ได้จริงชีวิตประจำวัน ซึ่งในมงคล38ประการเนี่ยผมมองว่าเป็นธรรมะที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันจึงมาเล่าสู่กันฟังนะก็เป็นมุมมองหนึ่งแล้วกัน ก็ไม่ได้หยิบมาจากตำรับตำราสักทีเดียวนะเป็นประสบการณ์ชีวิตผมแล้วกันนะผ่านมา50กว่าปีที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านโลกไปนี้มา ก็เล่าสู่กันฟังนะว่า ธรรมะในหมวดเนี้ยซึ่งมันมีทั้งส่วนของโลกียธรรมก็คือธรรมะ ที่คู่กับโลกอ่ะตื่นเช้ามาเราต้องไปทำมาหากินต้องไปเรียนหนังสือต้องไปทำการงาน นะแล้วก็มีธรรมะในส่วนที่เหนือโลกด้วยนะโลกุตตรธรรมนะซึ่งเป็นช่วงปลายๆนะครับของ มงคล38ประการซึ่งผมก็ค่อยๆทยอยเล่าไปนะ วันนี้ก็มาถึงหัวข้อนะครับในเรื่องของ การมีความสันโดษ หลายคนพอได้ยินคำว่าสันโดษเนี่ยมักจะนึกว่าสันโดษแปลว่าหลบตัวเองนะไปปีกวิเวกนะอยู่เดียวดายแล้วนะสันโดษในที่นี้นะเช่นสันโดษนะไปอยู่หลังเขานะสันโดษไม่ยุ่งกับสังคมอะไรประมาณนี้นะ อย่างนี้แล้วสันโดษในความหมายเนี่ยนะแปลว่าความพอใจนะ ถ้าเท่าที่ผม มองชีวิตตัวเองนะครับนะกับการใช้มงคลข้อนี้นะ การมีความสันโดษเนี่ยก็คือความพอใจในชีวิตอ่ะ พูดง่ายๆคือเราไม่มักใหญ่ใฝ่สูงเกินตัวนะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าสันโดษแปลว่าถอยหลังเข้าคลองนะไม่เอาความเจริญก้าวหน้า นะบางคนนึกว่าสันโดษคือ การใช้ชีวิตแบบเหมือนมันมีภาพลักษณ์อะเขาเรียก stereotype ใช่ไหมเช่นไปทำเกษตรกรรมนะครับเป็น คนที่ใส่เสื้อหม้อห้อมนะดูแล้วไม่แต่งเนื้อแต่งตัวอะไรประมาณเนี้ยนะเขาเข้าใจว่าสันโดษเนี่ยมันแปลว่าชีวิตที่เรียบง่าย นะแต่ว่ามันดูแล้วมันมีเป็น stereotype แบบนั้นนะ ซึ่งจริงแล้วคำว่าสันโดษเนี่ยมันแปลว่าความพอใจในชีวิตนะหมายถึงว่า เมื่อเราดำเนินชีวิตนะครับด้วยความมีศีลมีธรรมเป็นคนดีแล้วอะเราพอใจนะในชีวิตเราอะนะมีได้แค่ไหนก็พอใจแค่นั้นนะเขาให้ตำแหน่งอย่างนี้มาให้เงินเดือนนี้มานะก็พอใจนะถ้าเราไม่พอใจ นะครับเราก็พิจารณาด้วยสติปัญญานะเช่น ในสถานที่ทำการงานนั้นนะเพื่อนร่วมงานนั้นนะเราจะอยู่ในชุมชนสังคมที่ไม่เหมาะสมนะกับคุณลักษณะนะรูปแบบของเราอะ เราก็สามารถย้ายการงานได้นะเปลี่ยนสถานที่ทำการงานได้ ไปแสวงหานะความพอดีของชีวิตตัวเองในรูปแบบตัวเองได้ลักษณะแบบนี้ผมเรียกว่า มีความสันโดษนะ ไม่ใช่สันโดษแบบว่า ฉันอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะบริษัทฉันมันจะแย่มันจะห่วยยังไงนะ การตัดสินไม่มีความยุติธรรมนะไม่ให้ความเป็นธรรม นะเจ้านายเพื่อนร่วมงานไม่ดีไม่มีศีลธรรมเราก็ทนอยู่อย่างนั้นนะด้วยความสันโดษ อย่างนี้ไม่ใช่นะในมุมมองผมนะอันนี้เล่าสู่กันฟัง มันความสันโดษก็คือความพอใจ นะครับในชีวิตนะ เราทำงานการนะครับได้ทรัพย์สินมานะได้ความรู้ด้วยความสามารถนะครับเราก็พอใจนะในความได้มานะของทรัพย์นั้นนะตามความสามารถตามอัตภาพของเรา นะก็เรียกว่า ไม่ได้มีความมักใหญ่ใฝ่สูงทะเยอทะยานนะเพราะว่าสิ่งนั้นจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนของจิตใจความเร่าร้อนในจิตใจความอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัณหาหรือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นของตัณหาไหมเพราะนั้น มันในมงคลในข้อนี้ก็เริ่มสัมพันธ์กับเรื่องของตัณหา นะเหมือนความสันโดษจึงมีความหมายว่า เรามีความพอใจในชีวิตนะเราหาทรัพย์สินเงินทองด้วยความรู้ความสามารถเรามีความถนัดแบบนี้เราทำการงานแบบนี้ เราได้ทรัพย์สินแบบนี้เรามีชีวิตความเป็นอยู่แบบนี้นะมีคนรอบตัวแบบนี้ นะเราก็พอใจ นะถ้าเราไม่พอใจ เราก็ใช้ความรู้ความสามารถนะในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาในการขวนขวาย ในการสร้างชีวิตขึ้นมาด้วยความเพียรเห็นไหมไม่ใช่ว่าคำว่าสันโดษแปลว่าอยู่อย่างนั้นเลย เจอสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเพื่อนร่วมงานไม่ดีหัวหน้าไม่ดีลูกน้องไม่ดีก็ทนอยู่อย่างนั้นนะทนอยู่ไปแบบ แล้วบอกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยพอใจละสันโดษอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะสันโดษเนี่ยต้องเข้าใจกับว่าท่านต้องมีปัญญากำกับ เข้าใจชีวิตนะเข้าใจความ พออยู่พอดีพอเป็นพอเหมาะพอสมพอควรอ่ะ ไม่ทำไปด้วยตัณหา นะครับความเร่าร้อนใจ นะ ไปทำการงานนะก็อยากได้อยากมีอยากเป็นนะจนที่เรียกว่าไม่สันโดษนะคือไม่ประเมินกำลังนะของตัวเอง นะหรือว่าความดิ้นรนของความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นนะจนไม่รู้จักนะความสันโดษนะ กำลังของตนเองอะไรประมาณนี้นะนี่คือความหมายนะที่ผม ผ่านชีวิตมานะมันอย่างทุกวันนี้ชีวิตผมเนี่ย ก็พึงพอใจในความสันโดษ นะก็พึงพอใจในการทำอาชีพการงานส่วนตัวเงี้ยนะเป็นต้นนะก็พึงพอใจนะที่จะทำช่องที่จะทำคลิป ที่ให้ความรู้นะเป็นวิทยาทานธรรมทานนะ ก็ คบหากัลยาณมิตรนะครับนะเพื่อนที่ดีนะครับที่เรียกว่า เป็นประโยชน์กับผู้อื่น นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความสันโดษมีความพึงพอใจแบบนี้มีความสุขแบบนี้ คนนั้นถือว่าโชคดีในชีวิตนะ แต่โดยมากเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า มันไม่รู้จักสันโดษไงนะมันก็มีความทะเยอทะยานสูงนะมีบ้านมีรถมีตำแหน่งการงานแบบนี้ก็ยังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนเกินอัตภาพเกินกำลังตัวเอง นะหลายคนก็ยอมทำผิดศีลธรรม ยอมทุจริตคอร์รัปชันนะยอมที่จะโกงกินใช้อำนาจนะหน้าที่ตนเองในการไปทุจริตคอร์รัปชันโกงกิน นะหรือไม่บางคนก็ หนีออกไปไม่ได้นะก็จิตใจเร่าร้อนทุรนทุรายด้วยความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นในสถานภาพตัวเองอ่ะ มันก็กลายเป็นชีวิตมันไม่เป็นมงคลสินะเข้าใจความหมายของมงคลข้อนี้นะ มงคลข้อนี้ความหมายคือการมีความสันโดษก็คือความมีความพอใจ นะใน ความเป็นอยู่ ความพอใจในความสุข นะของชีวิต นะด้วยการที่มองตัวเองออก นะว่าตัวเองต้องการอะไร นะนิยามความสุขของชีวิตตัวเองเนี่ยคืออะไร นะครับแล้วตัวเองเนี่ยไปถึงตรงจุดนั้น นะครับแล้วถ้ามันยังไม่เพียงพอตรงจุดนั้นนะเราจะสามารถพัฒนา ขีดความสามารถความรู้ความสามารถนะครับในการหาสิ่งต่างๆได้อย่างไร นะครับไม่ได้จมปัก นะอยู่กับไอ้ความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเนี่ยแล้วจิตใจเร่าร้อนนะแล้วจิตใจนี่จิตตกอ่ะจิตตกจิตเศร้าหมองอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังว่านี่คือความหมายนะที่ผมมองเห็นนะครับในเรื่องของประโยชน์ของความสันโดษในชีวิต ถ้ามนุษย์เราเนี่ยไม่รู้จักความสันโดษไม่มีความรู้สึกพอใจชีวิตตัวเองเลยนะเหนื่อย เหมือนบางคนเนี่ยวิ่งนะหาทรัพย์สินเงินทองจนเหน็ดเหนื่อยวิ่งหาตำแหน่งลาภยศสักการะสรรเสริญจนเหน็ดเหนื่อย พอพลิกกลับ นะพอไอ้ลาภยศสักการะสรรเสริญพังทลายก็ดิ้นรนนะที่จะพ้นไปจากสิ่งนั้นอีกทำให้ชีวิตมันเหน็ดเหนื่อยอ่ะนะทั้งขึ้นทั้งล่องนะยามที่มี นะก็ต้องการมีมากขึ้นมากขึ้นด้วยความไม่สันโดษนะยามที่ไม่มีนะหรือว่าความดับไปนะแห่งไอ้สิ่งที่เคยมีนะจิตใจก็เร่าร้อนเพราะมองไม่เห็นความจริงนะของความเป็นไตรลักษณ์นะครับของโลกธรรมอย่างเงี้ยเป็นต้นสิ่งนี้เล่าสู่กันฟังนะครับเหมือนความเป็นมงคลในเรื่องของความสันโดษเนี่ยก็คือความพอใจ นะเมื่อเราทำเต็มที่ตามความรู้ความสามารถของเราเมื่อเราใช้สติปัญญาพิจารณานะโดยรอบคอบโดยบริบทรวมแล้ว นะไม่ว่าจะอยู่ใน คนรอบตัวเราอยู่ในชุมชนอยู่ในสังคม อยู่ในสถานที่ศึกษาหรือว่าในสถานที่ทำการงานนะครับเราพิจารณาโดยรอบแล้วว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ทำตามศักยภาพเราเต็มที่แล้วนะครับ ทำหน้าที่นะ ที่เป็นประโยชน์ของเราแก่ บุคคลโดยรอบเต็มที่แล้ว เราก็สันโดษ นะในความ ได้มาของเรา นะเมื่อเราพิจารณาโดยสติปัญญาโดยรอบแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าโอ้ยบริบทโดยรอบเรานี่ไม่ดีเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างนี่ไม่ดีไปหมด นะครับไม่ได้แบบว่าเราต้องจมปลักอยู่กับอย่างนั้นนะ เราสามารถที่จะให้สติปัญญาในการขยับขยายเคลื่อนที่นะไปอยู่ในชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น โดยการใช้สติปัญญาโดยการใช้ศีลธรรมโดยการใช้คำสอนพระพุทธเจ้าโดยการใช้ความขวนขวายนะในความดีงามทั้งหลายด้วยความเพียรพยายามด้วยความอดทนสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา แต่สร้างขึ้นมาด้วยความสันโดษ ความพอใจความเข้าใจ นะถึงความสุขนะของความพอดี นะความสุขของ สิ่งที่เหมาะกับอัตภาพเราอะนะพูดภาษาง่ายๆเพราะฉะนั้นความสันโดษจึงมีความหมายอย่างนี้นะไม่ได้แบบว่าแยกตัวออกไปไม่ยุ่งกับสังคมเลยนะไปอยู่ในป่าในเขาแล้วก็นั่งสมาธิอย่างเดียวนะครับนะอดอาหารอะไรเงี้ยนะเพราะว่าสันโดษไม่ใช่นะสันโดษจึงมีความว่า เรา พอใจนะมีความพอดีในชีวิตเรานั่นเองนะครับเราสู่กันฟังนะครับนะใครมีความคิดเห็นต่างๆนะก็ให้คอมเมนต์มานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ